เลขวิ่งนี่เท่าที่นำเสนอไปยังไม่เคยหลุดนะครับ สูตรนี้นะครับ แต่สามงวดหลังติดกันมานี่ ตัวเลขเข้าทุกงวดนะครับ เลขวิ่งนี่ไม่เคยหลุดนะครับ แล้วก็ จับคู่ให้นี่เข้าติดต่อกันมาสามงวดนะครับ แล้วก็งวดก้อนทุนเข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับ แล้วก็เข้าตรงพร้อมนะครับ ส่วนเลขวิ่งนี่บางงวดก็เข้าตัวหนึ่งเนาะส่วนมากแอดมินจะบ่แม่นส่วนมากนะครับทุกทุกทุกคลิปนะครับ ในการเฮ็ดสูตรออกมาแอดมินจะให้เลขวิ่งอยู่แค่สองตัวนะครับ อยู่แค่สองตัวนะครับ ส่วนมากก็จะเข้าหนึ่งตัวหรือว่า บางบางงวดก็จะเข้าสองตัว แต่สองงวดสุดท้ายที่ผ่านมานะครับ เลขวิ่งเข้าสองสองตัวทั้งสองงวดเลยนะครับ แล้วก็จับจับคู่ให้เลขสองตัวเนาะ เข้า บนล่างในงวดก่อนแล้วก็งวดที่ผ่านมานะครับ เข้า หกศูนย์นะครับ เข้าตัวกลับนะครับ อันนี้ชี้แจงให้พี่น้องได้รับทราบนะครับ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะครับก็ใส่วิจารณญาณในการรับชมนะครับอย่าเสียมันหลายนะครับ เพราะว่าแอดมินก็ยังบ่ฮู้คือกันว่าตัวเลขตัวใดมันจะออก แต่มีสูตรเฮ็ดให้ได้ตามได้ตามตัวเลขนี้นะครับก็ได้เอามานำเสนอให้กับ เอฟ ซี เป็นช่องที่รอติดตามตัวเลขสูตรของบ่าวอีสานทิดแก่นอยู่นะครับอ่ะ ย้อนไปคลิปก่อนนะครับ คลิปก่อนนะครับ ที่แอดมินวาง guideline ไว้นะครับวาง guideline ไว้นะครับ คือตัวนี้นะครับให้วิ่งสี่ คือสี่ได้มาจากไหนนะครับ อันนี้หวยออกปุ๊บแอดมินสามารถบอกได้เลยว่าตัววิ่งหนึ่งตัวสามารถบอกได้ตามในคลิปนะครับ สามารถบอกได้เลยได้สี่ หนึ่งตัวนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งคืออะไรนะครับ อันนี้ต้องรอคำนวณนะครับ ตอนนี้ก็ได้มาแล้วนะครับคำนวณได้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับสูตรของบ่าวอีสานทิดแก่นนะครับ ในงวดวันที่หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ สูตรทิดแก่นนะครับ มันถือติดต่อกันมาสามงวดแล้วเนาะพี่น้อง ถ้าตัวเลขงวดนี้เป็นงวดที่สี่ ถ้ามันหลุดหรือไม่เข้านะครับก็ต้องขออภัยนะครับ เพราะว่าแอดมินก็ไม่รู้ว่ามันจะเข้าจะถูกจะผิดไม่รู้นะครับ ก็ต้องขออนุญาตแจ้งไว้ก่อนนะครับว่าถ้ามันหลุดอย่าด่าแอดมินเด้อ <laughs> อย่าด่าครับเพราะว่าแอดมินก็บ่ฮู้ว่าตัวเลขตัวใดมันสิออก แต่ว่าตัวเลขมีให้ตามสูตรที่เฮ็ดได้นะครับ มีสูตรก็เฮ็ดแบ่งปันให้กับ เอฟ ซี แฟนช่องแค่นั้นเองนะครับบ่ฮู้ว่าตัวใดมันสิออก แม้แต่แอดมินเอง ซื้อยังไม่ถูกเลย หกศูนย์ซื้อหกศูนย์อย่างเดียวงวดที่แล้ว <laughs> ศูนย์หกไม่ได้ซื้อนะครับ แต่ก่อนนี่แอดมินยังจับจุดบ่ถูกนะครับ ในการคำนวณ จับจุดบ่ถูกว่าเอาตัวใดไปแบบใดนะครับ เพราะว่าสูตรคำนวณนี่ รวมถึงเลขกำลังวันรวมถึง เดือนปี ข้างขึ้นข้างแรมปุ่นเด้หลายอย่างพี่น้อง ถ้าพี่น้องขอสูตรนี่ <laughs> บ่มีเลยครับเด้อก็ต้องขออภัยนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ตามสัญญานะครับบ่ผิดสัญญาแน่นอนนะครับบ่ผิดสัญญาบ่าวอีสานทิดแก่นนี่ ไม่เคยโกหกนะครับเพราะว่าเป็นแอดมินช่อง บ่แม่นว่าไปทายอาจารย์นั่นแล้ว สูตรเพิ่นบ่เข้า คลิปใหม่มาบอกเลขเข้า ของแอดมินนี่ถ้าเข้า หรือว่าถ้าถูกก็ว่าถูก เข้าก็ว่าเข้าถูกก็ว่าถูกแต่ว่าถ้ามันผิดแอดมินก็จะว่าผิดนั่นแหละครับไม่เคยโกหกไม่เคยทำคลิปโกหกนะครับแต่อาจารย์อื่นบ่ฮู้เด้อหลายๆช่องเพิ่นคิดขึ้นมาเพิ่นอาจจะเลขบ่เข้าเพิ่นก็บอกว่าเข้า เอฟ ซี ก็คอมเมนต์ไปว่า เลขไม่เข้าก็เอาเข้าจนได้ <laughs> ของแอดมินบ่มีนะครับเด้อถ้าเข้าก็คือว่าเข้าถ้าบ่เข้าก็คือบ่เข้านะครับแล้วก็ บอกพี่น้องไว้ อย่างหนึ่งว่า ถ้ามักถ้าชอบจะค่อยเอานะครับตัวเลขถ้าไม่ชอบก็ดูแล้วผ่านๆเนาะเป็นเลขสูตรเลขคำนวณนะครับ ไม่มีใครรู้ว่าตัวเลขตัวไหนมันจะออกแอดมินบอกอยู่ทุกคลิปบ่มีใครฮู้ครับ บ่มีใครฮู้เลยครับแม้แต่พวกหมุนดูมันก็ยังบ่ฮู้ โอ้มันพอนะบอกว่าสุภาพต้องขออภัยนะครับเพิ่นก็ยังบ่ฮู้ ว่าตัวเลขตัวใดมันสิออกนะครับ อ่ะ เดี๋ยวสิว่าเว้าหลายเนาะก็ขอบอกจักหน่อยครับเพราะให้มันได้เวลาจักสิบนาทีนะครับอ่าพี่ YouTube เพิ่นจังจะ ให้โฆษณาให้หยังเนาะ ครับอันนี้ก็พี่น้องเข้าใจนะครับก็เว้ากับพี่น้องก่อนทำความเข้าใจก่อนหน่อยนึงนะครับถามว่า ถูกไหมงวดนี้ บ่ฮู้ครับไม่รู้ไม่มีใครรู้ แต่ถ้าถามว่าแอดมินชอบตัวไหนมีครับเดี๋ยวจะให้เบิ่งตอนนี้เลยครับอ่ะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับผม อ่าเบิ่งแล้วก็ เฝ้าเบิ่งเฝ้าไปเลยเด้อพี่น้องเบิ่งให้โดนๆแน่นะครับ ให้กำลังใจแอดมินนะครับถ้าพี่น้องเบิ่งใส่เวลาโดนใส่เวลาหลายนะครับแอดมินก็ได้รับค่าตอบแทนจาก พี่ยูเนาะพี่ YouTube เพิ่นก็สิให้แน่คลิปนึงเนี่ยพี่น้องบ่ได้เพราะ สองสามร้อย บาทซ้ำ <laughs> ลางเทื่อนะครับอ่ะแต่ว่าก็ มีสูตรพี่น้องอยากเบิ่งก็เฮ็ดให้เบิ่งเนาะอันนี้คือเต็มๆนะครับ ไม่มีซ้ำอีกนะครับไม่มีเปลี่ยนแปลงนะครับตามนี้สูตรที่ได้ตามนี้คือแอดมินนอนห้าทุ่มห้าทุ่มครึ่ง นะครับนอนห้าทุ่มครึ่งว่าจะสตรีมงานก็บ่ได้สตรีมนะครับเพราะว่ามานั่งคำนวณเราก็คัดตัวเลขออกมา สูตรนี้มาผสมผสานกันอยู่ประมาณสี่สูตรนะครับสี่สูตรแล้วก็บวกเลขกำลังวันบวกเลขข้างขึ้นข้างแรมหวยออกวันไหนโอ้หลายอย่างพี่น้อง ใส่ใส่หัวพอสมควรอยู่เมื่อคืนนี้ ได้ตามนี้ครับไม่เปลี่ยนแปลงแต่ว่าเลขวิ่งนี่ ถ้าหวยออกปุ๊บนะครับสามารถมีหนึ่งตัวทันทีเลขวิ่งทุกงวด แต่ถ้าเป็นตัวที่สองเลขวิ่งนี่ต้องคำนวณนะครับต้องคำนวณตามวันกำลังวันหรือหลายๆอย่างนะพี่น้องอ่ะเรื่องสูตรก็ต้องเล่าถึงหรอกพี่น้องเพราะว่า ถ้าสอนพี่น้องนี่ แม้แต่มานั่งคุยกันนี่สอนแล้วเพิ่นยังเฮ็ดบ่เป็นเลย <laughs> อ่ะ เอาจังซี่ วางไกด์ไลน์ไว้สี่เนาะในคลิปก่อนที่คำนวณได้สามนะครับอันนี้คือเลขวิ่งนะครับสี่กับสามนะครับผม สี่กับสามอันนี้คือวิ่งหรือว่าลูดนะครับตัวลูดลูดบนลูดล่างวิ่งบนวิ่งล่างนะครับส่วนสองตัวที่คำนวณได้นะครับ สี่หางคือเก่านะครับสี่หางเหมือนเดิมนะครับมีสี่สาม เจ็ดสาม สี่หก สี่เจ็ด สี่หางครับไปกลับนำเด้อพี่น้อง บนล่างไปกลับ บนล่างไปกลับนะครับแค่สี่หางนะครับแอดมินจะเห็นให้อยู่ประมาณนี้นะครับ บางงวดก็จะมีตัวกันแน่ ถ้าถ้ามีตัวกันก็จะกลายเป็นหกหางเนาะครับเนาะกลายเป็นหกหาง ถ้าเป็นหกหาง ก็จะเป็นตัวกันสองหางนะครับงวดนี้มีตัวกันคือกันนะครับมีแปดสาม กับ ห้าสามนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เป็นช่องนะครับแคปได้แคปนะครับแคปได้แคปมีแค่นี้ครับตัวเลขส่วนสามตัวนี่แอดมินจับให้นะครับแต่สามตัวของแอดมินไม่เคยเข้านะครับยากครับ อาจารย์ใดก็ยากที่ว่าจะเข้าสามตัวตรง เขาเอิ้นว่าถ้าเข้านี่คือขี่ศพปองคือฟุก <laughs> ขี่ศพปองพี่น้องฮู้บ่ โอ้ภาษาไทยเป็นนี่ฟังหูเรียนมาเนาะ บังเอิญนะนะครับ <laughs> ภาษาบ้านเนาะขี่ศพปองแต่ว่าแอดมินก็มีให้อยู่นะครับแอดมินมีให้นะครับสองสองหางนะครับสำหรับสามตัวสามตัวบนนะครับ สองห้าสาม เก้าแปดสามสองหางแค่นั้นนะครับสองหางแค่นั้นสำหรับบนถ้ามักถ้าชอบค่อยๆเอาไปได้ครับเด้อบ่มักบ่ชอบก็เบิ่งแล้วกับผ่านๆนะครับเป็นเลขสูตรนะครับย้ำว่าเป็นเลขสูตรแอดมินไม่ได้ยืนยันฟันธงว่ามันต้องออกนะครับ แต่ พี่น้องมั่นใจสูตรนี่หลายอยู่เพราะว่ามันเข้าติดต่อกันหลายงวดเนาะครับเนาะอ่ะถ้ามักถ้าชอบจังค่อยเอาไปเด้อครับเด้อแคปหน้าจอไว้เบิ่งนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับเด้อ แอดมินอาจจะทำคลิปอีกคลิปหนึ่งแต่ตัวเลขเป็นตัวเดิมนี่แหละครับ กันพี่น้องที่เบิ่งมือนี้แล้ว มือนี้วันที่สิบแปดเนาะ เหลืออีกหลายวัน กว่า หวยจะออกพี่น้องอาจจะลืมแคปไปแล้วก็หาบ่เห็น หรือว่าจดไว้แล้วก็ลืมนะครับใกล้ๆหวยจะออกนะครับแอดมินจะทำคลิปให้ดูอีกคลิปหนึ่งนะครับซึ่งคลิปนั้นจะเป็นเลขสูตรของบ่าวอีสานทิดแก่นนะครับของแอดมินนะครับแล้วก็ จะเป็นสรุปตัวเลขจากหลายๆสำนักว่าตัวไหน มา เยอะเนาะ จะสรุปออกมาให้น้อยตัวที่สุดนะครับแต่ในส่วนของแอดมินนะครับ เหมือนเดิมนะครับ อบอกไว้ในคลิปนี้เลยนะครับว่าตัวเลขไม่เปลี่ยนแปลงนะครับไม่เปลี่ยนแปลงท่านที่จะโทรเข้ามาถามนะครับไม่ต้องโทรก็ได้นะครับก็ เพราะว่าช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้รับสายนะครับ เพราะว่าไปทำนา <laughs> กำลังอยู่ในช่วงทำนานะครับ ถ้าจะถามตัวเลขตามนี้นะครับ ตามนี้ไม่มีเพิ่ม ไม่มีลดตามนี้นะครับ ถ้าชอบเสี่ยงโชค นะครับ แต่มีทุนน้อยนะครับ ถามว่าตัวไหนตัวเน้น ตัวไหนตัวเด็ด แอดมินไม่รู้นะครับแอดมินไม่รู้แต่ถ้าถามว่า แอดมินคนทำสูตรเนี่ยชอบตัวไหน บอกได้เลยนะครับที่ขีดเส้นใต้นะครับแอดมินชอบตัวนี้นะครับ สี่เจ็ดแล้วก็เจ็ดสามนะครับขีดเส้นใต้สีแดงนะครับแอดมินชอบตัวนี้สองตัวนี้นะครับ ถ้าถามว่าชอบตัวไหนเยอะที่สุด <laughs> มากที่สุดเนาะ ชอบตัวไหนมากที่สุด เจ็ดสามครับ ชอบเจ็ดสามมากที่สุด ถ้าถามว่าวิ่งชอบตัวไหนแอดมินชอบสามนะครับเป็นเลขที่คำนวณได้นะครับ นะครับ อ่ะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมอ่ะพี่น้องลืมไป อ่ะตะกรุดลกช้าง อันนี้เป็นความเชื่อนะครับเด้อ ของทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ ความเชื่อความศรัทธาเนาะอันนี้ตั้งแต่แอดมินได้อันนี้มาห้อยคอนี่รู้สึกว่าชีวิตดีขึ้นนะครับ ตั้งแต่หูจักกับ ตะกรุดลกช้างนี่ ถ้าพี่น้องอยากได้ เอาไปบูชานะครับ ติดต่อได้ตามเบอร์โทรนะครับเบิ่งโฆษณา ถ่ายคลิปนะครับเราก็สามารถโทรติดต่อ ได้นะครับเนาะตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างนะครับก็ ติดต่อได้ตามเบอร์โทรนะครับถ้าเป็นความเชื่อเป็นความเชื่อแต่แอดมินเอาไว้ห้อยคอนี่
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง